อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังหลายสิบคนร้องเรียนต่อ กันจอมพลัง ว่าถูกเอเจนซี่ค่ายดังเบี้ยวค่าตัวรวมมูลค่าความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท และยังถูกข่มขู่หากเปิดเผยเรื่องราวนี้ รายงานข่าวระบุว่าอินฟลูเอนเซอร์เช่นสไปรท์ SPD เซียนหรั่ง pigkaploy และอีกหลายเพจถูกเอเจนซี่ด้านการตลาดหลอกให้ทำงานแล้วไม่ได้รับค่าตอบแทนโดยเริ่มมีกระแสข่าวตั้งแต่ต้นเดือน มีนาคม เซียนหรั่งโพสต์ว่าถูกเอเจนซี่ไม่จ่ายเงินมาเกือบหนึ่งปี ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากขณะที่เพจมาม่ามาตินโพสต์ว่าถูกเอเจนซี่โกงเงินหลักล้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อินฟลูเอนเซอร์ผู้เสียหายกว่า ห้าสิบ คนได้เข้าแจ้งความต่อกองปราบและขอความช่วยเหลือจากกัน จอมพลัง กันจอมพลังเปิดเผยว่าเอเจนซี่รับงานจากแบรนด์มาจ้างอินฟลูเอนเซอร์แต่เมื่อทำงานเสร็จกลับเบี้ยวค่าจ้างรวมถึงไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานและข่มขู่ผู้เสียหายหากเปิดเผยข้อมูล เซียนหรั่งให้ข้อมูลว่าตนเองได้รับงานจากเอเจนซี่โดยมีค่าจ้างประมาณหนึ่งล้านบาท แต่หลังจากทำงานเสร็จก็ยังไม่ได้รับเงิน คุณนกฮูกให้ข้อมูลว่าเคสของตนเองเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีค่าเสียหายรวมกันของผู้เสียหายประมาณ สองล้านบาท โดยทางเอเจนซี่จ่ายเงินให้กับบางส่วนเท่านั้น คุณพลอยให้ข้อมูลว่าตนเองได้รับงานจากเอเจนซี่รายนี้และยังไม่ได้รับค่าจ้างโดยมีมูลค่าความเสียหายประมาณ หกแสน บาท ทั้งนี้หลังจบงานทางเอเจนซี่จะมีการวาง credit term ว่ากี่วันจะทำการจ่ายเงินแต่พอมันเกินช่วงวันดังกล่าวทางอินฟลูเอนเซอร์ก็เริ่มเอะใจว่ามันเลยกำหนดมานานมากแล้วทำไมถึงยังไม่ได้เงินซึ่งปกติบริษัทอื่นที่ทางอินฟลูเอนเซอร์เคยทำงานด้วยจะทำการจ่ายเงินภายใน สามสิบถึงเก้าสิบ วันหลังจากจบงาน